กรดไหลย้อนระวังเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับนี่หมอเจอเคสคนไข้กินข้าวเหนียวปลาทูทอดน้ำอัดลมนมเปรี้ยวแล้วก็นอนด้วยอาการจุกแน่นเสียดจุกปวดท้องใต้ลิ้นปี่นะเลอเปรี้ยวมานะครับทรมานมากเหงื่อออกพลั่กเลยมีเพื่อนๆคนไหนเป็นบ้างนะครับคนไข้ท่านนี้ให้ประวัติว่าทำงานตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็กินหนักก่อนนอนแล้วกินเร็วด้วยประเด็นคือกินทั้งข้าวเหนียวที่มันย่อยยากกินทั้งปลาทูที่มันทอดแล้วย่อยยากแถมกินเร็วแล้วก็ตบด้วยน้ำอัดลมกับนมเปรี้ยวนะครับทีนี้นอนไม่หลับเลยแล้วก็แทบจะหามมาโรงพยาบาลนะครับดังนั้นเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยมันไม่ได้แก้ที่ยาลดกรดนะครับมันต้องแก้ด้วยการกินอาหารย่อยง่ายกินต้มกินลวกกินนึ่งกินตุ๋นเลี่ยงของทอดและข้าวเหนียวก่อนนอนแล้วที่สำคัญคือต้องเคี้ยวนานๆนะครับอย่ากินเร็วเกินไปเคี้ยว30 ครั้งก่อนกลืนนะครับถ้าเป็นไปได้ให้กินช่วยย่อยก่อนทุกมื้อถ้าคุณมีประวัติเป็นกรดไหลย้อนนะครับพอเป็นกรดไหลย้อนนานๆไปเนี่ยระวังเป็นมะเร็งกระเพาะเนาะการกินยาลดกรดไปนานๆก็ทำให้ไตวายและกระดูกพรุนด้วยเพื่อนๆคนไหนมีอาการกรดไหลย้อนบ้างคอมเมนต์บอกหมอหน่อย